อยากจะมาเรียนนะครับ ตอนนี้เรามีบรรจุอยู่ 3 สาขาวิชา และจะมีสาขาวิชาน้องใหม่ขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์ของตัว SDG นะครับ หนักนะฮะขาไปยังไม่ต้องมาเอานะครับ เพราะว่าดินทั้งนั้นเลย <laughs> นะฮะเดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนนะครับ เอาที่มันแบบเบาๆไปให้เนาะ
อาจารย์อยู่ในวิทยาลัยชุมชนใช่ไหมคะ
ครั้งหน้าเราจะเอาสำลีมาแจกนะฮะ
อาจารย์ทิติมามีช้างค่ะ ลูกน้องผอศิรพจน์ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนาะสำหรับ
อ๋อ
ผอเก่าค่ะ
ประชาชนท้องถิ่นก็ดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ
ไม่ใช่ศิรพจน์
หรือว่า
ชื่อ
ตอนนี้
น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่สนใจ
แต่ก่อนชื่อ
เมื่อก่อนชื่อวินยูค่ะ
อยากจะสมัคร นะครับ
วินโยวินโย
เมื่อก่อนชื่อวินยู
เรียนกับเราเนาะ
เชิญนะคะ
สระแก้วของเราไม่ว่าจะเป็น
มีเวทีแลกเปลี่ยน
หน่วยงานรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ที่ให้บริการหน่วยงานการศึกษานะครับใกล้ๆผมเอง
จะมี วัฒนธรรมภูมิปัญญา อันนี้แกงอะไรลูก
จะได้เป็น
แกงเปิดหน่อไม้
เขาเรียกอะไรครับ
แกงเปิดหน่อไม้
เพื่อได้เป็นอาหารที่มีรสชาติถูกใจเรา
อ๋อแกงเปิด
ของชาติพันธุ์
โอเค
นะครับ
ลาวค่ะ
นะครับก็คือ
ชาติพันธุ์ลาว
นี่ของลาวแกงเปิดของลาวเนาะ
พัฒนาเขาเรียกว่าสูตรอาหารเข้าไปด้วย
ใช่กรณี
นะฮะ
ชื่ออะไร
ไม่ใช่อาหารเป็นอะไรครับ อย่างเช่น
น้องก้าวภูมิใจนำเสนอ
เป็นพวกเครื่องสำอาง พวกนี้
เป็นเครื่องสำอาง
เด็กดีศรีสระแก้วน้องก้าวนะคะอยู่ชั้นอะไรแล้วคะป .4 ครับป .4 โรงเรียน
ใช่นะครับ เป็นพวกผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยนะครับ ก็คือถือว่าไม่ใช่กลุ่มอาหารแต่เราก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับ
อนุบาลวัดสระแก้ว
เรียนอนุบาลวัด
อนุบาลวัด
สร้างมูลค่าเพิ่มเนาะ
สระแก้ว
สระแก้วเก่งขนาด
เพราะว่า
อ๋อ
นี้ป
ของเรามี
.4 นะคะ น้องก้าวเป็น
พวกเครื่องมือทางด้านวิทยาศาสตร์ในการวัดคุณภาพ
ไกด์พาเราชิมอาหาร 5 ชาติพันธุ์
ใช่
ด้วยใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับถูก
ของจังหวัดสระแก้ว
ไม่ว่า
ต้องครับ
อันนี้เป็นแกงเปรอะนะคะ
จะเป็น คุณภาพของผักคุณภาพของ
แกงเปรอะอาหารสำหรับชาติพันธุ์ลาวนะคะ
ผลไม้คุณภาพของอาหาร เรามีการวัดหมด
อ่ะเราชิมหน่อย
อย่างเช่นการคัดคุณภาพข้าวอย่างเงี้ยฮะ
อ้าวของตากล้อง
เรา
ไม่เป็นไรลูกถ้วยเดียวก็ได้
ทาง บูรพาสระแก้วของเรานะฮะเรามีโครงการในการดำนาปลูกข้าวเพื่อสืบสานวัฒนธรรมในการ
ชิม คนเดียวก็พอแล้วลูก
อร่อย
ดำนานะครับ แล้วก็
ไปทำเยี่ยมข้าวเหนียวได้อร่อยจริงหรืออร่อยปลอมครับ
ทำการ เกี่ยวข้าวนะครับที่เป็นแบบประเพณีสามารถสมัครทางเราได้นะครับ
เอาให้ให้
หรือคณะ
อ๋อ นี่เป็น
หรือสาขา
ของสระแก้วนี่คะใช่ไหมคะ
นะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็สามารถนะครับมาสมัครเรียนกับเราได้นะครับ รวมถึงเรามีสาขา
นี่เป็นขนมด่างครับผมลองชิมก่อนนะคะเป็นของเขมร
โลจิสติกแล้วก็จะมีสิ่งแวดล้อมนะครับ จะมีอยู่ 4 สาขาวิชาด้วยกัน
ขนมด่างขนมด่าง
นะครับส่วน
ขนม ขนมด่างหรือข้าวต้ม
นะครับ
ขนม
คณะเทคโนโลยีการเกษตรเนาะ
ด่าง ข้าวต้มด่าง
ครับ
นะครับจะมีสาขา
ต้มด่างก็ต้มด่าง
ที่ เป็น
ใช่ครับอยู่ใน
ให้
โรงเกลือ
ในส่วนของ
อ๋อนี่เหรอ
เจ้านี้แบบว่า
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์อุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับ
สะอาดอร่อย แน่นเลยค่ะ
แล้วก็ของ global หรือของโลกนะครับ รวมถึงนะครับเรามีการทำความร่วมมือกับ
ขายที่ไหนคะปกติ
คณะโลจิสติกส์เปิดเป็นสาขา smart farming และโซ่อุปทานอัจฉริยะ
อ๋อ
ว่าไปตลาดโรงเกลือแล้วอยากกินอาหารตังเตที่สะอาดแนะนำเจ้าไหนคะ
นะครับชื่ออาจจะแปลกเนาะ นะฮะแต่สมัยนี้ การใช้นวัตกรรมการใช้เครื่องมือในการทำฟาร์มนะครับอย่างผมเองก็คงจะไม่ได้มานั่งรดน้ำต้นไม้เองแล้ว
ไม่เราไม่แน่ใจว่าเจ้าไหนที่จะทำอร่อยและสะอาด สำหรับ คนอื่นที่ไม่รู้เลย
คงจะสั่งผ่านโทรศัพท์มือถือเอง
แต่อยากรู้ว่าเจ้าไหนที่อร่อยและสะอาดขอ
นะครับหรือ
สั่งยังไงครับอาจารย์ป๊อป
สั่งให้คนข้างบ้านโทรไปครับ และให้คนข้างบ้านไปเปิดน้ำให้หน่อย
ไม่ใช่ เราใช้เทคโนโลยี IoT
ใช่ใช่นะฮะ ใครอยากจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเคยใครอยากดูไปดูได้นะครับ เราทำจริงๆเรามีงานวิจัยการทำพวกฟาร์มเห็ดใช่ไหมครับอาจารย์ชุบไปทำฟาร์มเห็ดให้ที่ไหนฮะ
บ้านสวนซักสิ่งครับ
เรามีการวัดค่าความชื้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรามีการวัดค่าแสงไหมครับ
ครับ
เรามีการวัดอะไร
อ๋อไม่
นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับประชาชนนะครับ
นะครับ อันนี้มีซั่วของจีน
ที่มาเที่ยวงานกาชาดในจังหวัดสระแก้วของเราใจอะไรที่มันส่งผลต่อการเจริญเติบโต และผนวกกับเทคโนโลยีที่
ใช่ ด้าน ด้าน IoT หรือว่า Internet of Things
ใช่นะครับ
มาช่วยเรานะครับ
ทำให้คนไม่ต้องลงแรง เพราะฉะนั้นเราจะ
นะครับทำให้
ลูก
อันนี้เป็น
เวลาเราปลูกแล้วต้นพันธุ์ต้นไม้เนี่ยมันก็เสียหายเกิดเป็นโรค
ขนม ปังเตครับเป็น
ปัง
นะก็
อาหาร
เป
ทำให้ประเทศเราไม่ได้ผลิตไปตาม
ของ ชาติพันธุ์เวียดนามครับ
ของเวียดนาม
ที่ต้องการแต่ถ้าเราใช้ต้นพันธุ์ที่มันมีความ
ก็จะใช้เป็นขนมปังฝรั่งเศสครับ เพราะว่าเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสครับ
นะครับ ปลอดเชื้อเนี่ยเราก็ทำให้ผลผลิตเราเนี่ย
ข้างในเขาใส่อะไรบ้างลูก
เป็นหมูยอครับแล้ว
เป็นไปได้ใกล้เคียงกับ
หมูยอ
ก็มีหมู
อ๋อหมูยอหมูยอ
จริงๆเหมือนกันคนนี่เลยพี่
ต้นหอม
ต้นหอม
ก็คล้ายๆ
ครับ
โอเค
นะเขา
แล้วก็แตงกวาครับ
กัน
แตงกวา
แล้วก็ใส่ซอสอื่นๆด้วยครับ
หลักการคล้ายๆกับคนรุ่นนะ มันแบตมันหมดด้วยนะโอ้โหวันนี้
แล้วก็ต้องกินคู่กับอาจารย์
นะครับเดี๋ยวจะมาเสวนาให้กับ
เอาเหรอ
ป้าพี่ร้านขายลูกชิ้นฟัง
นี่เป็น
มะเขือด้วยไหมครับพี่
เขมรเลยนะคะ
ไม่ใช่
เอามะเขือด้วยเอาเป็นมะเขือเขื่อนมะเขือทิพย์หรือมะเขือทางกบหรือเอาทุกมะเขือเลยครับพี่
สั่งตรงมาจากเขมร อันนี้เป็นขนมด่างครับผม
ขนมเลยนะคะ
ขนมด่าง
ขนมด่าง
ได้ครับพี่
ครับผม
ทำมาจาก
ได้ โอเคครับผม
ข้าวต้มด่าง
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 ครับผม
ทำมาจากอะไรครับ
เป็นมะเขือเอามะเขืออะไรดีครับพี่อันนี้อะไรด้วย
เขานะครับก็จะ เอาฝักของนุ่น
เม็ดเขือ เอาพี่เลือกเอาเลยดีกว่า
มันก็จะเป็นสีดำแบบนี้ครับ
ผมให้พี่เลือกเลยครับเพราะว่าเราแจกฟรีเราแจกฟรีนะครับใครมา
แล้วก็มาแช่น้ำ แช่น้ำเสร็จแล้วก็เราก็จะเอาน้ำครับมากรอง
อยากได้พืชผักสวนครัวนะครับแม้แต่มะนาว
เสร็จแล้วก็จะได้เป็นน้ำใสแบบนี้ครับแล้วเขาก็จะเอาน้ำด่างเนี่ยครับ
แม่ค้ามะนาวหมดมาขอฟรีกับเราได้นะครับ
มานึ่งข้าวเหนียว
ตอนนี้เรามีแต่ลูกนะครับถ้าอยากได้ต้นก็มาที่วิทยาเขตนะครับเรามีให้
ก็จะได้ แล้วก็จะเอามาแช่ประมาณ 3-5 วัน
นะครับมะนาวของเราลูกโตนะฮะ
ครับ ก็จะ มาได้
เม็ดเต็มลูกนะ
โชว์ลูกโชว์ลูกโชว์ลูกหน่อยโชว์ลูก
ไม่ใช่
แต่
ลูกโตแล้วเม็ด
ต้น
นุ่นนี่มันไม่
เต็มลูก
เราโชว์ลูกแต่ต้นเราไม่มี
ดำเนาะ
อะไรนะครับ
แล้วนะต้นเรา
ต้นเรา
เอาไปเผา
เขาเอาไปเผาก่อนครับ
แจกมาแล้วเอาไหมครับพี่
ก็จะดำ
หมดแล้วเราหมดแล้ว
มีเหลืออยู่
สมัยก่อนปูนเราก็
อันนี้แจกไปก่อนพี่หนึ่ง
อยากได้เหรอ
ทำมาจากขี้เถ้ามาจากอะไรใช่ไหมคะ
เอาพี่เขาอยากได้อะ
อ๋อคนที่มีเขาไม่
อ๋อ
ได้
ถือ
คนละลูกเลย
เลยนะคะ
ได้
ครับพี่
เดี๋ยวได้วางโหลดก่อนลูกวางก่อนเออ
เพิ่มว่าพี่เข้ามานะฮะมีมะม่วงเบาด้วย
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กะลา
ครับ เขาไม่ต้องมา
มัน
แล้ว
แย่งครับ
เป็นมะนาวไรเมล็ดนะ
ใช้ตัวนี้แทน
อยากได้ต้นพริกต้นมะนาวต้น
ของชาติพันธุ์เขมรไงคะเขาจะใช้เป็น
เอาเหรอ
มะเขือไปปลูกที่บ้านมะละกอก็มีนะฮะ
นุ่นแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนของเปียกปูนอะไรมันก็จะเป็นกะลาใช่ไหมคะ
นะครับ
เออใช่
แต่อันนี้คือของเขมรดั้งเดิมอะค่ะ
เชิญเลยครับพี่ สนใจมะนาวหรือสนใจเป็นในส่วนของ
อ๋อของเขมรดั้งเดิม
มันก็จะจืดไม่รู้ได้มันๆนะ
มะเขือ มีพริก
บ้านตุ่นใช่ไหม
นะครับต่างๆ
ใช่ครับ
เอาเหรอ
มัน
บ้านตุ่นใช่ไหม
อันนี้
มะละกอ
เสียงเล็กน้อยเลยนะบ้านตุ่นใช่ไหม
อันนั้นเม็ดอะไรนะพี่หนึ่ง
ตุ่น
อันนี้ฟ้าทลายโจร
อ๋อ
เป็นฟ้าทะลายอินทรีย์อันนี้เราแปล
เอามาจากทางป้าทัดเลยนะคะ
เป็นฟ้าทลายโจรอินทรีย์นะครับ
อืม
ม.บูรพาวิเขตสระแก้วเรานะครับเป็น
บ้านตุ่นบ้านตุ่น
ชิมได้เลยครับทุกอย่างเลยครับ
ศูนย์วิจัยนะครับในการปลูกพืชสมุนไพรนะครับตอนนี้เราทำ
แล้วพูดภาษาบ้านตุ่นได้ไหม
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไร
ฟาร์มฟ้าทลาย
อัน
เนี่ย
โจรเพื่อส่ง
นี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรภาษาเขมรน่ะ
โรงพยาบาล นะครับ
อันซอมกระบองครับผม
เรียกอะไร
โรงพยาบาลเจ้าพระยา
อันซอม
ครับ
อัน
อภัยภูเบศรนะครับ
อันซอม
ซอม
เพื่อ
กระบองครับ
อันซอมกระบอง
ปรับปรุงแล้วก็เอาไปทำเป็น
อืม
แต่ว่ามันเป็นคำพูดอย่างอื่นนะไม่รู้
ยาเป็นแคปซูลนะครับต่อไปนะครับ
อ๋อ
ตา
เอาล่ะ
อภัยภูเบศร
เดี๋ยวนี้เด็กๆเขาพูดได้มั้ยล่ะ
ใช่
ไม่ได้มั้งหมดแล้ว
นะครับ ปีนี้เรามาแจกฟรีนะครับ
แต่
อันนี้แค่ลงไปดูงาน
เพราะฉะนั้นนะครับในวิเขตสระแก้วเรานะครับเรามีคณะ
อ๋อไปดูงานแต่ ดั้งเดิมมันก็
อร่อยอยู่นะ
เทคโนโลยีการเก